โอ้ตอนนี้เขาเข้า สบายดี มื้อนี้โบอิ้งสิพาไปแถวโพนโฮงโพนหมี สิพาไปเบิ่ง อันถ้าว่าได้ไปฮอดอัน ดินปะโลก็สิพาไปเบิ่งดินปะโล บ่ฮู้ว่าสิได้ไปฮอดบ่ ไปดื่มกินขนม ได้กินวะ <laughs> มีข่าใหญ่แล้วก็มีมะม่วงใหญ่ ตอนนี้เขาอยู่เขตอัน ยังเขตนาคาเดี๋ยวเนาะ
ม่วง
สิพาขึ้นไปโพนโฮงโพนหมีพุ่นแหละ เดี๋ยวนี้ทางดีแล้วแหละ ตอนนี้เขาก็ลงไปตลาด ตลาดอิหยังบุ แถวอันกายมาโพนม่วงหน่อยหนึ่งนี่นะ ตลาดนางา ซื้อปิ้ง
อันนี้ก็แม่นะ ของคุณว่าของนั่นก็บ่เนาะ โอ้
เลาะก่อน ได้มักมันนะ
ตลาดมีหลายอย่างเนาะ
ฟังต่อ อันนี้โลเท่าไหร่ อันนี้เด้
นี่น่ะ เชียงอ่ะ
ซื้อหมากเจียง
เท่าไหร่เลยดิ
สิบพัน
นี่นะ
เนี่ยน่ะ
อันนี้เลย
เอาเขาจะไม่ได้เสื้อน้ำมันได้กว่าสิบพันสามสิบ
เอาไปเลย
เออ
เอาเม็ดเลย เอาของกันเด้อ เอาได้แต่เสื้อน้ำ
โอ้ยอีหยังเขาเอิ้น
ซื้อหอยสามสิบพัน
เขาประกวาง ไว้กระปุก นี่แหละ เขาเปลี่ยน
โลเท่าไหร่
โลอัน โลปั้นเลือกเขาเปลี่ยน โลปั้นเลือกเขาเปลี่ยน
บ่ถามเป็นโล
มันเป็นโลโลปั้นเลย โลสิบพัน จะฟ้องกันเลย
ข้าวเมา ไป อืม เจ้าขายทอด
ตัวใด จะเลือกแล้วไหม
บอบอบอเอาตัวนั้นอ่ะ โอ้
แสนแปดบู
ฮอดแข่งเวียงจันทน์แล้วบิว แข่งเวียงจันทน์ยินดีต้อนรับ
ต้นทับ เมนจัน เจนทับ จู
ตอนนี้เขาก็ได้ฮอดโพนโฮงแล้วเนาะ เข้าเขตโพนโฮง
เมืองโพนโฮง
เข้าเขตโพนโฮง เขตเมืองโพนโฮง
ฮอดตลาดหลักห้าสิบสองละ
ใกล้สิฮอดตลาดราคาสิบสองแล้ว ไอบิวไอบิวได้รถ โซ่ได้รถ โซ่รถเนี่ย รถซิ่ง อุ้ยซื้อให้
ซื้อบักสลีดิบโลสิบห้าพันสองโล
อันนี้แม่นตลาดสด ราคาสิบสองโอ้ ผัก โอ้ย รถกระบังเนาะ
โอ้ยอยากได้อยู่บักเตะ
โอ้ ไก่วะไก่เป็ด
โตเท่าไหร่นี่
ตัวแสนปลายติบอก
เฮ้ย
บ่ตื่นแล้วเนาะ
เฮ้ย
โลบักเตะแล้ว
สอนความ
กวนคำ
เป็นเป็น
เป็นเป็น
โอ้ตอนนี้เขาเข้าเขต
โอเค
โพนโฮง เมืองโพนโฮง
เหมือนคงโยคนคง
เมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์
ของเวียงจันทน์
ว่าหวยทน
แสนเป็ดเนี่ยเจ้าอยากซื้อเจ้าเอาเงินมา
เดี๋ยวฮู้บ่ค่อยสิ ค่อยซื้อมัน
อันนี้เป็นไผนี่
ไอบิวไอบิวย้ายไปอยู่ข้างหลังละ
ไผนี่
แบมแบม
อันนี้มันไผ
แบมแบม
บิวเบิ่งกล้องนี่บิว
ฮะว้าว
โอ้ยอย่าเฮ็ดเฮ็ดแนวนั้น
บิว
มันดื้อ
คิดดื้ออะไร
จะบูบู จะบูบู
แม่เจ้าถูกไหม
อี
ฮอดใส่ละไอลิง
โพนโฮง ตัวโพนโฮงแท้ๆนะ
ฮอดโพนโฮงแท้ๆแล้วเนาะ
ไปโพนมีปะ
ไปโพนหมี เอาอันดินปะโลอยู่โพนหมีต่อ
อืม
ไปโพนหมี
ไปเบิ่งดินแล้วบ่ได้ไปเบิ่งเรือนเรา
ไปเบิ่งดินปะโล ไปแว่ดินปะโล
ไปยังไป
ขี่ม้าฝนตก
ไป
ฝนตกหยิบ
เพ
อ่านั่นก็
อืม
ชา
กูอุตส่าห์ยับมาแล้วแท้
N G N G N G F Y F Y I Y I know N B N two O three O five O two I five.
อืมเอานี้มาอืมหมักหม่อนไข่
โอ้ยหกมาแล้ว
ข้างหน้านี่จี
เออเนี่ยนี่นะ
รถไฟมีนะเด็ก
หกหมดละพระเจ้าบุทางโอ้กระเกียงอยู่ทางไหน
ไปจอดพุ่นก่อนเลย
พอแล้วพอแล้ว โอ้มีประตูหัวอย่างดี
นี่ละ
ฮอดแล้วทุกคน เจริญเลยเนี่ยนี่ เต็มแต่เฮือนคน ดินปะโลเอ้าเสาหยังเขาเจ้ายังสิขยายทางมา
อืม
ป้าเสามาฮอดทางในพี่นะตัวนี้มาเบิ่งดินปะโลเด้อขี่รถมาลินทางพลหง
ให้กันลุ่มแล้วก็ทาง
หึ
เนี่ยเทนอยู่แล้วก็ไปมันก็หก
ทางนี้ก็แปลนอยู่
เออมีการก็หกขึ้นขึ้นมาใหม่ แม่นบ่ล่ะ
แม่น ย่างมาแถวทางหลัง บ่อนห้วย มีน้ำอยู่เด้ ต้นมะขามป้อม
มาแต่ต้นไม้บักหลาย ไม้ขึ้นทั่วไปนะ ไม้แบบนั้น ใส่กระสอบกระสอบ
ไม้ฝาง บ่แม่นเนาะไม้อิหยัง
นี่น้องเรา นะเงินไม้ทางหน้านี่นะ
นี่บ่
เออสองสั้นหลังนี้เออ
นี่งานเพิ่น
อ๋อ
อันนี้เงินมูลตัวนี้
เออนี่งานเพิ่น
อืม
อืม
เขาเอาบ่ทันไอ้นี่ก็บ่จอดให้
ได้แล้ว กลับ
โอ้ยช่องหาบ่โค้
เมื่อกินอันทางบ้านเกิดได้บัดนี้ ทางทางงอน
เนี่ยนะ
เออ
เสียค่าพระ ค่าผ่านขัว
ไปนี่ติ เงินเสี่ยวลุงสู มืออันไปกินปิ้งปลาคอหลาย
โอ้ เบิ่งน้ำเลยบุ
เสื่อมทางทั่วทิศ เสื่อมเศรษฐกิจทั่วทุกภาค น้ำของ น้ำน้ำเงิมเนาะ
ๆฝากกันอยู่
น้ำงืมกับน้ำลี
บ่เห็นเดี๋ยวนะ
เสียเงินจักกี่
บ่
สาวสามสิบ
อือฮึ
บ่มีใบนั้นบ่ของ
ไม่มี
เอาเอา
เท่าไหร่
บ่รับเงินโอน ซาวพันกีบ ค่าผ่าน ขัว ขัวใหม่ ขัวใหม่ปากกะยุง
เก็บแพงบ่ที่บอกเลย สิบพันก็พอ บ่โต
บ่บ่
สนใจไหม
โอ้ มื้อ มื้อเกี้ยงอั่น บ้านนี้โดยเฉพาะเลยนี่ปะตุ้ย
เบิ่งจอด
แซ่บอยู่เดะ
จอด
พันขึ้นเมือแม่
อันนี้เลย อันนี้เลย
พันก็เป็นแพ็ค
อ้า หน่วยบักใหญ่
แพ็คแพ็คละสองห้านะ เป็นหน่วยละหน่วยสามสิบห้ายี่สิบก็มี อันนี้หน่วยละสองห้าพัน
แกงยิ้มลูก
แกเลยบอก
เออ
บริเห็นให้ซ้ำ
อันนี้เลย
ตอนนั้นโลสามสิบ
บอกเลยแกงยิ้มลงเลย
แกตั้งใจ
แกงยิ้มออกเป็นที่นะ
แกงเองแบบนี้
นั้นอีเมไปแกะเองเด้
บอนแกออกเป็นเปียงให้ค่อยนะ แล้วค่อยบอกแล้วค่อยไปแกะเอา
เออเดี๋ยวมาแกะแบบนี้จะน้องลูกว่าทัน
ไปซื้อคอย กวาดกวาดเนื้อ
เป็นอย่างผู้แม่นพูดผู้แม่พูดลงเฟซ น้องไอ้พรในเพิ่นสาวพันนะลูก เอาไว้เลย
กินโนดกินโนด
ตัวนั่นน่ะสาม ตัวไก่ใหม่กับไก่แดงๆ